สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นก็คือ แปด กับ ศูนย์ หก กับ เก้า เราจับ แปด กับ หก ให้เด้อ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เก้า เด้อ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หก สาม หก สี่ หก แปด หก เก้า แปด หก เก้า หก เก้า สอง สาม หก เก้า สอง หก ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง เนาะ จับคู่ก็ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด หก หก แปด แปด เก้า เก้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า หก เนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเลยต่อไปสามัคคี หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด นะ หก เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า สาม ถ้าจะจับเลขคู่ก็ สอง หก ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ห้า เนาะ หก เก้า ศูนย์ มาเหมือนกันต่างกัน เจ็ด กับ แปด นะคะ เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สาม เจ็ด แปด ห้า เนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ